สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 5 แล้วนะ เลยวันฉัตรมงคลไปแล้ว แต่ว่ายังเป็นวันหยุดยาวอยู่นะคะ เรามาดูดวงรายวันกันโดยจะดูแบบชิลๆนะคะ ตั้งแต่คนที่เกิดวันอาทิตย์ไปจนถึงคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ก็ถ้าคุณไม่อยากดูของคนอื่นก็ลอกเล่นไปได้เลยนะ พี่บุ๊ทำเป็นเด็กไว้ให้ แต่ถ้าดูด้วยกันจะดีต่อใจมากๆเลย
3, 2, 1.
ชาวอาทิตย์คะ วันนี้คุณอยู่ในลักษณะของคนธาตุดินนะคะ และธาตุน้ำเป็นหลักนะ เพราะฉะนั้นวันนี้จะไม่ใช่วันที่คุณมีความกระตือรือร้นก็อาจจะอยู่ชิลๆแถมความชิลๆของคุณเนี่ยจะเป็นในลักษณะเป็นต่อ เป็นคนที่สามารถเลือกอะไรได้ในเหตุการณ์นี้ด้วยนะคะ สมมติว่าคุณอยู่กับแฟนและตัดสินใจกันว่าเอ้ยวันนี้เราจะไปทานอาหารอะไรดี กลายเป็นคุณเป็นคนมีอำนาจในการตัดสินใจนะ และถ้าชาวอาทิตย์คุณเป็นผู้ชายนะคะ คุณจะเป็นคนที่มีผู้หญิงใจดีอยู่ใกล้คุณอยู่เสมอนะ เขาจะคอยดูแลคุณประคบประหงมคุณทั้งร่างกายและจิตใจนะคะ ในขณะที่ตัวคุณเองเนี่ยพอจะทำอะไรพี่ว่าวันนี้วันหยุดเนี่ยคุณน่าจะนอนตีพุงอยู่ที่ไหนสักแห่ง อาจจะอยู่ที่บ้านหรือไปเที่ยวแล้วก็พักผ่อนให้สบายใจ ก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหน อาจจะเป็นเพราะคนเยอะก็ได้นะคะ แต่จะเป็นวันที่คุณใช้ชีวิตแบบสบายๆชิลๆหาความสุขใส่ตัวได้แบบนี้เลยนะคะ ชาวจันทร์คะวันนี้พลังงานของคุณเป็นธาตุลมธาตุไฟนะคะ และธาตุดินธาตุลมธาตุไฟและธาตุดินขาดธาตุน้ำอย่างนี้นะคะธาตุลมของคุณเนี่ยจะเป็นคนที่มองเห็นเหตุการณ์อะไรได้กว้างไกลกว่าคนอื่นนะแต่คุณจะเชื่อมั่นในตัวเองสูงจนเกินไปนะคะ บางคนเนี่ยเขาอาจจะเตือนคุณก็ได้ แต่คุณก็ยังดื้อรั้นที่จะทำในสิ่งที่คุณเชื่อมั่นนะคะ ชาวจันทร์ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณเหนื่อยแน่นะคะทำในสิ่งที่คุณเชื่อมั่นคุณเหนื่อยแน่นะ แต่ถามว่าสิ่งที่คุณทำเหนื่อยแล้วมันได้ผลประโยชน์อะไรกลับมาหรือเปล่า มันได้เงินนะคะ ในกรณีที่ชาวจันทร์คุณเป็นผู้ชายคะพี่บุ๊ต้องบอกว่าความดื้อรั้นของคุณนั้น ความเชื่อมั่นในตัวเอง ความเชื่อมั่นในความสามารถของคุณจะถูกบดบังด้วยผู้หญิงที่มาคอยกำกับนะคะ บางคนเต็มใจและเกรงใจอาจจะรักแฟน อาจจะรักคุณแม่ รักใครรักเจ้านาย โดยยอมให้เขาแบบ อยู่มีอำนาจเหนือคุณนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันเพื่อผลลัพธ์ที่ดีเพื่อผลประโยชน์ คุณมีโอกาสได้เงินสูงมากนะคะ และการได้เงินนั้นมันจะเกิดจากความสามารถของคุณไม่ใช่โชคช่วยนะคะ ชาวอังคารคะ วันนี้ได้ไพ่ความรัก2ใบเลยนะเป็นไพ่ความรักที่ดีเลยนะคะถ้าชาวอังคารคุณเป็นคนโสดนะอยากจะบอกว่าคุณรักใครคนนั้นเขารักชอบคุณนะคะและถ้าคุณเป็นคนโสดคุณมีโอกาสที่จะเลือกคนเข้ามาในชีวิตได้อีกนะเสน่ห์ยังเหลือล้นอยู่นะคะแต่ถ้าเป็นคนมีคู่แล้วระวังเสน่ห์ที่เหลือล้นของคุณจะนำพามาซึ่งปัญหาได้เช่นกันนะคะไพ่ใบสรุปสุดท้ายเป็นไพ่ Emperor เป็นไพ่ของจักรพรรดิธาตุไฟนะคะดังนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นขอให้คุณได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่และตัดสินใจมีอำนาจในการตัดสินใจด้วยตัวคุณเองนะคะ ชาวพุธคะวันนี้มันเป็นวันหยุดลองวีคเอนนะถ้าคุณยังทำงานอยู่ ไม่ทายเรื่องงานได้งานได้ไหมถ้าทำงานอยู่งานคุณกำลังเติบโตนะคะถ้าทำงานแบบธุรกิจส่วนตัวทำงานออนไลน์อย่างนี้ถือว่างานคุณเติบโตและคุณทำระเบียบจัดระเบียบการงานของคุณได้ดีมีโอกาสได้เงินสูงนะคะและคุณจะเป็นเด็กที่มีความ alert และมีความกล้าในการต่อสู้กับอุปสรรคปัญหานั่นคือเรื่องดีนะคะและถ้าวันนี้ไม่ใช่เรื่องการงานแสดงว่าวันนี้มีกิจกรรมหลายอย่างให้คุณทำขอให้คุณจัดลำดับขั้นตอนในการทำงานและให้คุณอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขและถ้าใครมีลูกนะคะลูกคุณอาจจะเป็นเด็กที่ตั้งคำถามทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ทำไมเขาทำแบบนี้คุณอย่ารำคาญเขาเลยนะคะเด็กแบบนี้จะเป็นเด็กที่ฉลาดกล้าตั้งคำถามนะเราอาจจะไกด์นำให้เขาพยายามหาคำตอบและบุตรหลานของคุณที่อยู่ใกล้ตัวจะเป็นเด็กที่ฉลาดและเติบโตได้อย่างเก่งกาจอยู่ในโลกได้อย่างมั่นคงค่ะ ชาวพฤหัสคะวันนี้พลังงานของคุณเป็นไพ่ธาตุลม2ใบนะคะ ไพ่ธาตุลมหมดเลยนะทั้ง3ใบเลยนะคะอย่างนี้นะวันนี้เป็นวันหยุดนะคะอาจจะเป็นวันที่คุณจะต้องมีการเดินทางนะและการเดินทางที่คุณจะไปต้องเดินทางไม่ไกลมากอาจจะไปเช้าเย็นกลับหรือสถานที่อยู่ใกล้ๆนะคะและการเดินทางนั้นอาจจะมีการปฏิสัมพันธ์คุยกับคนที่คุณไปด้วยนะคะการเดินทางต้องเตือนอย่าขับรถเร็วและต้องเตือนว่าบางครั้งอาจจะมีเรื่องขุ่นเคืองใจนะคะและคำพูดที่พูดออกไปนั้นจะสร้างความรุนแรงทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งก็ได้เช่นกันนะคะแต่ชาวพฤหัสคะนอกจากพื้นฐานคุณเป็นคนจิตใจดีมีคุณธรรมแล้ววันนี้คุณจะทำอะไรด้วยความเด็ดขาดนะคะตัดสินใจได้อย่างมั่นคงนะคะความเป็นธาตุลมคือจะทำอะไรจะมีความพลิ้วไหวได้นะและจะมองเห็นอะไรที่ มองได้ไกลกว่าคนอื่น คนธาตุลมจะเป็นสไตล์ thinking type นะคะ จะเป็นคนที่วางแผนได้เก่งนะ วันนี้ถ้ามองเห็นปัญหาแล้ว ขอให้คุณบินขึ้นสู่ที่สูงและมองอะไรในมุมกว้างนะคะ ก่อนที่จะตัดสินปัญหาอะไร วันนี้ถ้ามีปัญหา พี่บุ๊จะบอกว่าคุณจะใช้ความเด็ดขาดในการตัดสินปัญหาได้นะคะ ระวังการขับรถอย่าขับรถเร็วนะ รวมทั้งการทะเลาะเบาะแว้งจริงๆแล้วชาวพฤหัสคุณไม่ใช่คนใจร้อน แต่คนอื่นอาจจะเข้ามากระทบหาตัวคุณได้นะคะ แนะนำให้ใช้การเจรจาว่าการเจรจาพาทีที่ไหลลื่นนะการเจรจาด้วยคำหวานอะไรอย่างเงี้ยจะลดแรงปะทะได้อย่างดีเลยเชียวค่ะ ชาวศุกร์คะวันนี้นะจะเป็นวันที่เริ่มต้นด้วยความเจ็บปวดรวดร้าวสำหรับคุณสักหน่อยนะคะ ไม่รู้ว่าเมื่อวานเป็นวันหยุดแล้วไปทำอะไรเกิดขึ้นนะคะ คุณจะมีความอาจจะเจ็บปวดทางร่างกายโดยเฉพาะช่วงเบื้องหลังนะคะ หรือเจ็บปวดทางด้านจิตใจนะ เช่นรับรู้ว่าคนอื่นได้นำคุณไปพูดในทางที่เสียหาย และคุณไม่ได้เป็นแบบนี้ก็ทำให้คุณเกิดความเจ็บปวดได้เช่นกันนะคะ วันนี้เริ่มต้นเป็นพลังงานของธาตุลมซึ่งไม่ดีเท่าไหร่ทำให้พลังใจของคุณนั้นออกไปในแนวทางหวั่นไหวกับคำพูดที่เขามาทำร้ายจิตใจคุณนะคะ แต่ยังโชคดีที่มีไพ่ประจำตัวธาตุน้ำของชาวศุกร์ขึ้นมา2ใบนะคะ ไม่ว่าคุณจะเกิดปัญหาอะไร จะมีคนที่คอยอยู่ใกล้ๆคุณคอยส่งกำลังใจให้คุณ อาจจะเป็นผู้ชายที่อายุน้อยนะคะ และเขาคนนั้นมีความสุภาพจริงใจและจริงจังกับคุณด้วยนะคะ รวมทั้งอาจจะมีบางคนที่เป็นเข้ามาหาคุณในเชิงแบบว่าอาจจะในการจีบหรือว่าต้องการในเชิงธุรกิจ เพราะคุณจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าสร้างเม็ดเงินให้กับเขาได้แบบนี้ก็ได้นะคะ เอาเป็นว่าวันหยุดอาจจะแนะนำแบบนี้ว่าคุณอาจจะไปกับคนไหนใครก็ได้คุณสามารถเลือกได้นะคะ และคนคนนั้นก็จะเป็นคนที่จริงใจ และอีกคนหนึ่งก็เป็นคนที่พร้อมเปย์สำหรับคุณนะคะ อยู่ที่คุณเลือกเลยนะ แต่คุณออกจะระแวงในความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาหาคุณนะคะถ้าคุณเป็นคนโสดและยังไม่มีคนเข้ามานะคะ ก็บอกแบบนี้ว่าจะมีคนที่แสดงน้ำใจไมตรีกลับมาให้คุณนะคะ อาจจะชวนคุณไปทานข้าวแบบนั้นก็ไปได้นะคะ ไม่ได้เป็นเรื่องเสียหายแล้วนะ เรื่องของการที่โดนคนหักหลัง คนทำร้ายหรือเจ็บปวดรวดร้าวทางร่างกายนั้น มันได้ผ่านพ้นไปขอให้คุณพักผ่อนนะ พักกายพักใจนะคะ แล้วเริ่มต้นออกเดินไปนะ ชาวเสาร์คะวันนี้คุณได้ไพ่ใหญ่หมดเลยนะคะไพ่ใบแรกเป็นไพ่ของราชินีนะวันนี้เป็นวันหยุดที่คุณรู้สึกสบายๆชิลๆหาความสุขได้ในแบบที่คุณพอใจนะคะไม่จำเป็นต้องดีเลิศเลอเป็นในเรื่องของความธรรมชาติมีอะไรที่คุณมีอยู่แล้วแล้วมันประดับตัวเองให้สวยงามคุณก็มีความแฮปปี้มีความสุขวันนี้อาจจะเป็นวันที่คุณได้ไปทานอาหารสร้างความสุขให้ตัวเองก็ได้นะคะหรือบางคนอาจจะไปในสถานที่ตามวัดวาอารามก็ได้นะคะเหมือนคุณตั้งใจว่าจะไปไหนแล้วคุณก็สามารถเปลี่ยนคือไปสู่สถานที่ที่คุณตั้งใจได้บางคนไม่ได้ไปตามที่คุณตั้งเป้าไว้นะคะคุณก็สามารถจัดแจงเหมือนกับว่าปรับบ้านให้มันดูสวยงามน่ารักได้ด้วยนะคะและสิ้นวันนะคะจะเป็นวันที่คุณกลับมาอยู่กับตัวเองชาร์จแบตกับตัวเองทบทวนตัวเองว่าวันนี้ได้ทำอะไรไปบ้างและมีผลดีกับตัวเองอะไร เป็นพวกแบบว่าคนวันเสาร์ค่ะวันนี้คุณจะกลายเป็นนักวิเคราะห์ที่ยอดเยี่ยมเลยนะคุณพบเจอใครคุณก็จะเอากลับมาคิดวิเคราะห์ว่าพบเจอคนนี้เป็นอย่างไรส่งผลดีอะไรให้กับคุณและจะต่อยอดไปเช่นใดอย่างนี้นะคะแต่ว่าจะทำให้คุณออกจะเหินห่างจากคนใกล้ตัวคุณนะคะแต่คุณจะได้รู้จักตัวเองอย่างถ่องแท้มากขึ้นนะคะ วันนี้พี่บูได้ทายดวงครบ7วันเรียบร้อยแล้วนะคะใครดวงดียินดีด้วยนะคะใครดวงแย่เราเพียงต่อสู้กับเรื่องแย่ๆด้วยทัศนคติที่ดีเท่านั้นนะคะการดูดวงเป็นเหมือนกับแผนที่นำทางชีวิตไม่จำเป็นต้องเชื่อแผนที่เชื่อตัวคุณเองและไปสู่เป้าหมายให้ได้นะคะอาจจะไม่ตรงอย่างที่พี่บูพูดเลยขอให้เชื่อตัวคุณพฤติกรรมชนะชะตากรรมเสมอค่ะ